สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคุณเอ๋ AEY Auto Import นะคะ เมื่อกี้เสียงอุ้ยนิดหน่อยนะคะ วันนี้เอ๋จะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับรถเข้าใหม่นะคะ และจะพามาอัปเดตสต็อกกันนะคะ กับรถที่โชว์รูมว่าเรามีรถอะไรกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้รถที่จะมาต้องบอกว่าสายแรงเชิญทางนี้นะคะ นำทีมวันนี้มาเพิ่มอีก 2 คันนะคะนำทีมมาด้วยเจ้าม้าป่าหนุ่มขุมพลังมหาศาลเจ้า Mustang 5.0 GT นะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ ชุดแต่งนะคะ Black Shadow ด้วย เอาละค่ะ รถเข้ามาเลยค่ะ นี่เลยนะคะ สีแดงเจ็บๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพากันไปชมกับรถบนโชว์รูมกันด้วยนะคะว่าวันนี้เราจะมีอัปเดตรถรุ่นไหนกันบ้าง คันแรกนำโดยMustang นะคะ GT 5.0 และตามต่อมาด้วย Alphard นะคะ SC ค่ะ สีดำค่ะ สต็อกรถแน่นๆเลยนะคะทุกท่าน นี่เลยนี่เลยมาชมกันนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ Alphard เอย Vellfire เอยเนี่ย มีลูกค้าทักมาหลายท่านมากนะคะว่าได้มีการจับจองรถกับที่อื่นไป แล้วก็ยังไม่ได้รถนะคะ ก็มาหาเราค่ะ เรามีรถพร้อมรับได้เลยแล้วเราขายกันชัดเจนตรงไปตรงมานะคะค่ะ ราคาวันนี้ภาษีขึ้นแล้วขอโทษค่ะไม่ใช่ภาษีค่ะ ค่าเงินนะคะมันขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้ค่าเงินเยนก็ขึ้นค่าเงินยุโรปก็ขึ้นนะคะ ราคายังยืนยันอยู่ที่ 3,390,000 บาทสำหรับรุ่น SC และถ้าเป็นรุ่น X Hybrid ราคาจะอยู่ที่ 2,890,000 นะคะท่านใดสนใจสอบถามมาได้นะคะ เรามีรถพร้อมรับทันทีค่ะ เอาละค่ะเราไปดูกันดีกว่านะคะ วันนี้ อันนี้เป็น Alphard SC สีดำ คันนี้เป็นรุ่น GF ค่ะ ภายในสีครีมนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 3,450,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้และคันนี้เป็น Alphard SRC นะคะ Top Hybrid นะคะ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 3,590,000 บาท และคันนี้จะเป็นตัว Alphard SRC สีขาวค่ะ มีรถพร้อมรับได้เลยแล้วก็นี่เลยค่ะจะถูกจะแพงก็ขอแดงไว้ก่อนนะคะสำหรับ Alphard SC นะคะท็อปเบนซินล้วนนะคะ182แรงม้านะคะตัวนี้สีแดงมีรถพร้อมรับได้ทันทีค่ะวันนี้ก็แต่งตัวไปเว่เล็กน้อยนะคะจริงๆวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะเข้าออฟฟิศแต่พอดีว่ามีลูกค้านัดเข้ามาจองรถนะคะแล้วก็เอกก็เลยมาจากบ้านแบบนี้เลยแล้วพอดีว่าวันนี้รถเข้ามาด้วยนะคะก็ต้องขออนุญาตนิดนึงนะคะวันนี้ไปไว้เล็กน้อยนะคะสำหรับการแต่งตัววันนี้นะคะนี่เลยค่ะ SRC นะคะถ้าเป็นตัวไฮบริดเราจะเรียกกันว่าท็อปไฮบริดทั้งสองคันนี้เป็นท็อปไฮบริดทั้งคู่ ตัวไฮบริดนะคะจะมาด้วยแรงม้าอยู่ที่187แรงม้านะคะได้เรื่องของระบบ E4 นั่นก็คือ 4 wheel นั่นเองค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวให้เอารถลงเลย ช่วงระหว่างเอารถลงนะคะเราชมกันไปเรื่อยๆค่ะ ลองชมสีแดง นี่เลยนี่เลย ทยอยส่งมอบกันเรื่อยๆนะคะ และคันนี้ค่ะ สีดำนะคะ SC มีรถพร้อมรับได้ทันทีค่ะแล้วก็Alphardค่ะคือจะมีทั้งแบบมีปลั๊กและไม่มีปลั๊กนะคะต้องบอกทุกท่านก่อนนะคะถ้ามีปลั๊กรุ่นเบนซินเพิ่ม 30,000 ถ้ามีปลั๊กรุ่นไฮบริดเพิ่ม 50,000 นะคะหลายคนบอกว่าบางคนบอกว่าผมไม่อยากได้แค่ตัวไม่มีปลั๊กก็พอเพราะว่ามีปลั๊กไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะหลายคนบอกว่าผมไม่ได้ใช้สำหรับไฟบ้านที่ใช้ในรถนะคะก็รีบจับจองค่ะสำหรับรุ่นที่ไม่มีปลั๊กเหลือไม่เยอะแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวตั้งแต่เดือน 6 ไปแล้วเนี่ยจะมีแต่รุ่นที่มีปลั๊กแล้วแล้วท่านต้องเพิ่มเงินนะคะอย่างที่บอกค่ะถ้ามีปลั๊กเพิ่ม 50,000 ไม่มีปลั๊กเพิ่ม 30,000 บาทนะคะ SRC ท็อปเบนซินราคาจะอยู่ที่ 3,390,000 บาทคันนี้เป็นสีพิเศษเช่นกันค่ะ เป็นสีเทานะคะมีรถพร้อมรับได้ทันทีอีกเช่นกันสำหรับหลายๆคนที่บอกว่าผมเบื่อแล้ววิ่งตามท้องถนนเนี่ยมีแต่ทั้งสีขาวและสีดำวันนี้เราก็มีสีให้ท่านเลือกเพิ่มนะคะสำหรับสีใหม่นะคะนั่นคือสีเทาและสีแดงค่ะและคันนี้ค่ะนี่เลย ตัวแรงนะคะเป็น Mustang นะคะม้าป่าหนุ่มขุมพลังมหาศาลค่ะ คันนี้นะคะนอกจากตัวนี้จะเป็นเครื่อง 5.0 แล้วนะคะคันนี้นะคะยังใส่ชุดแต่งนะคะ Black Shadow มาด้วยเดี๋ยวจะพาชมกันนะคะว่าชุดแต่งมีอะไรและคันนี้ค่ะเป็น Vellfire นะคะสำหรับ Vellfire เนี่ยตอนนี้ยุติการผลิตแล้วแต่ท่านใดที่ต้องการรถสไตล์แนวนะคะชอบรถตู้ที่แบบว่าอยากไว้ขับเองหรือสไตล์แบบเท่ๆแนวๆนะคะเอมีพร้อมส่งมอบอยู่3คันค่ะด้วยราคาเริ่มต้นที่ 3,250,000 บาทสนใจยังไงทักทายมาได้นะคะ Black Shadow นะคะ ก็จะมาด้วยชุดแต่ง โลโก้สีดำ แถบตรงนี้สีดำแม็กจะเป็นลายนี้นะคะ และเดี๋ยวพาชมกับหลังคาด้วย เพื่อนๆใครเข้ามาทักทายกันนะคะ นี่เลยเดี๋ยวมาดูนะคะ ตัว Black Shadow เนี่ยมันจะใส่ความโหดลงมานะคะ ด้วยการที่ใช้สีแห่งความโหดนั่นก็คือสีดำสีอมตะนะคะ ในการที่เอามาตกแต่งให้เขาดูเท่ดูดุดันมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่เลยค่ะ กระจังหน้านะคะ จะเป็นม้าดำค่ะ หลังคาดำนะคะ คันนี้นะคะพิเศษออปชั่นนั่นก็คือมีเป็นเบาะ Recaro อันนี้เรากำลังพ่นฆ่าเชื้ออยู่ รถทุกคันมาถึงปุ๊บเราจะมีการพ่นฆ่าเชื้อก่อนที่จะเข้าโชว์รูมนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยนะคะ ช่วงล่างนะคะจะเป็นแม็กเดไลน์นะคะ เป็นตัวช่วงล่างปรับเปลี่ยนไฟฟ้าเองอัตโนมัติตามโหมดการขับขี่ค่ะ ข้างหลังนะคะก็จะมีนี่เลยนะคะเป็น GT ตัวนี้นะคะจะมาด้วยเครื่อง 5.0 นะคะ V8 นะคะ เป็นเครื่อง NA นะคะไร้เทอร์โบนะคะ เสียงคำรามมันจะกระหึ่มมากมายนะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ 460 แรงม้าเสียงอู้อี้ไปอย่าว่ากันนะคะ ค่ะ เปลี่ยนแมสใหม่ เอาละค่ะพาชมรถตรงนี้ต่อ สต็อกรถแน่นๆเลยนะคะ ตรงนู้นเราก็มีนะคะสำหรับรถตู้ผ่านนะคะ มือสองมีคนถามหลายคนนะคะ เรามีเอาผ่านมือสองนะคะ ตั้งแต่ปี 15 ถึงปี 20 เลยนะคะ เอาผ่านและ Vellfire สนใจยังไงสอบถามมาได้นะคะ เบอร์โทรเรา 025874666 หรือ 0866681999 โชว์รูมเราอยู่ที่รามอินทรากม 14 ใกล้แยกมีนบุรีค่ะ อันนี้เอาผ่าน XRC สีแดงนะคะ สต็อกรถแน่นๆนะคะ บนโชว์รูมอีกข้างหลังอีกนะคะ สต็อกรถเรามีมากมายซื้อรถกับเราไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้รถนะคะ ได้แน่นอนค่ะค้าขายตรงไปตรงมาตามฉบับคุณเอ๋นะคะ นี่เลย และตอนนี้นะคะเอาผ่านนะคะ หรือ Vellfire เรามีจัดรายการนะคะ อยู่2คันนะคะเราเริ่มต้นที่ 360,000 เท่านั้นค่ะ นี่เลย หล่อไหมคะพาชมรอบคันหน่อย ช้างเดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังหน่อย เบิ้ลให้ฟังหน่อย ใส่โหมดหน่อย ใส่โหมดเป็นไหม โหมดปรับท่า Exhaust mode แล็กแท็กขอเบิ้ลหน่อยจ้า นี่แหละค่ะ ทำไมหลายคนถึงรักรถเครื่อง NA เพราะเสียงมันหวานพราวเสน่ห์แหบๆแบบนี้นี่เองนะคะเวลาขับขี่เนี่ยมันสร้างความเร้าใจในการขับขี่นะคะเสียงมันแบบว่าโอ้โห รันจวนค่ะเอาละค่ะขับเข้าไปได้เลยค่ะ อันนี้ Honda Step Wagon นะคะจากราคา 3,590,000 2,590,000 ไม่ขายค่ะจัดรายการคันเดียวเหลืออยู่แค่ 2,390,000 สีดำมีรถพร้อมรับได้เลยอ้าวคันนั้นเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เอาละค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปบนโชว์รูมกันนะคะว่ามีรถอะไรกันบ้างแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันซิเนี่ยลูกค้ามาดูรถกันอยู่นะคะวันนี้ลูกค้ามาทำอะไรกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณหนึ่งคุณคองค่ะเป็นยังไงคะวันนี้ขอไมค์หน่อยสิจ๊ะ วันนี้มาชมอะไรกันคะ
ให้คุณพวงเลย
มาชมรถ Porsche ครับ Porsche
Porsche แล้วไปชมที่ไหนคะ
992ท่าเรือท่าเรือ
ท่าเรือนะคะให้พนักงานพาไปชมนะคะตั้งแต่เช้าแล้วนะคะแล้วเป็นยังไงคะรถสวยไหม
โคตรสวยครับถูกใจมากถูกใจมาก
ออปชั่นเป็นไงคะ แล้วจองคันไหนคะสรุป
สีส้มครับ
สีส้ม
สีส้ม
โยนหัวก้อยเรียนมาเยี่ยมแม่งเรียนมาโยนหัวก้อย
สีส้ม
เฮ้ยก้อยไปข่าวเฮียถูกไหมวะโทรถามเมีย
ชอบสีส้มสีส้ม
สรุปก็เลยเป็นสีส้มนะคะค่ะค่ะนะคะวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้านะคะที่เข้ามาจับจองกันสำหรับคุณหนึ่งนี่ก็เป็นลูกค้าเก่าของเรานะคะที่ซื้อมาจากนครนะคะ
สีส้ม
นครศรีธรรมราช
ธรรมชาติ
ธรรมชาติที่คอน <laughs> ชาวเมืองคอนที่รักเป็นไงคะคุณหนึ่งที่ผ่านมาดูแลกันของเรา
ดีมากครับ
จ้ะ
เยี่ยมที่สุดในประเทศไทย
ค่ะแล้ววันนี้กินข้าวแล้วมาถึง
โอ้โห พุงพี่เอพุง
<laughs> ปุ๊บร้องบอกว่าพี่เอผมหิวข้าว
ได้
<laughs>
ชมครัวคุณเอวันนี้อร่อยมากครับ
ค่ะค่ะนะคะ คุณหนึ่งบอกว่าเขาก็ซื้อรถมาเยอะนะซื้อมาหลายที่แล้วล่าสุดก็ ไปซื้อรถอีกที่หนึ่งที่เอ๋ไม่มีรถนะ
ใช่
อ่าฮะแล้วคุณหนึ่งก็บอกว่าพี่เอ๋ยังไงเล่าให้ฟังซิซื้อออกรถกับที่ไหนก็
เลยนะ ไม่ ยังไงนะออกรถกลับที่ไหนก็ไม่สุขใจเ
ไม่ถูกใจเท่าที่นี่
อ๋อ
ท่า AEY Auto
อ๋อ <laughs> วันนี้ก็ขอบคุณนะคะพาเพื่อนนะคะคุณคล้องนะคะ มาซื้อรถเพิ่มกับเราอีกคันหนึ่งนะคะ
ผมก็ซื้อนะซื้อฟอร์จูเนอร์อีก
ใช่ใช่ใช่
ฟอร์จูเนอร์
อาจารย์จ้า <laughs> คุณหนึ่งก็มาดูรถมือสองกับเราไป
ซื้อรถแรกซื้อรถแรกเทิร์น
ค่ะ ค่ะได้ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเอฟพาเพื่อนๆอัปเดตกับรถบนโชว์รูมก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงคุณหนึ่งกับคุณคล้องพาชมรถก่อนยังไงก็ขอบคุณคุณคล้องนะคะที่วันนี้มาเป็นครอบครัว AEY Auto Import นะคะเดี๋ยวเราพาชมรถกันค่ะนะคะเห็นว่าจะเอา MINI GP อีกคันหนึ่งใช่ไหม
เม้งยี่เม้ง
ใช่ใช่ไม่ยาว
เฮียเมงจะเอาเฮียเมงจะเอา
ไม่
ค่ะ MINI GP นะคะตอนนี้เหลือให้จับจองอีกเพียงแค่2คนเท่า2คันเท่านั้นนะคะก็ เป็นคัน limited ที่บอกเลยค่ะว่าวันนี้ถ้าท่านอยากจะได้นะคะรีบมาจับจองนะคะก่อนที่รถมันจะหมดแล้วเราจะหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะเพราะมันผลิตมาเพียงแค่ไม่กี่คันเท่านั้น575คันสำหรับพวงมาลัยขวาและมีในเมืองไทยเพียงไม่กี่สิบคันเท่านั้นนะคะ โควิดค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้จอดไม่ได้ไปไหนเลยนะคะค่ะ แล้วค่ะแล้วก็จะเป็นเจ้า Ferrari นะคะคันนี้เป็น F 485ฮะ458ค่ะ <laughs> ค่ะนะคะคันนี้เป็นรุ่นสะสมนะคะ Mustang สีส้มนะคะมีรถพร้อมรับได้เลยนะคะฝั่งนู้นเราพาชมกันบ่อยแล้วฝั่งนี้เรายังไม่ได้พาชมกันน่าจะ2อาทิตย์แล้วมั้งคะพาชมกันอีกรอบค่ะและสีแดงนะคะ Mustang ค่ะ 2.3 Eco Boost นะคะเราจะมีทั้งสีแดงสีส้มสีเขียวนะคะมีรถพร้อมรับได้เลยแล้วก็ท่านสามารถเลือกได้ด้วยนะคะเพราะว่าบางคันมันมีแม็กเดไลมาบางคันมีเบาะ Recaro มาด้วยนะคะ แล้วเดือนหน้านะคะสำหรับ Mustang นะคะเดือนหน้าเราจะมีสีพิเศษมาแล้วนะคะสำหรับสีเหลืองใหม่นะคะท่านใดสนใจอยากจะขับขี่ก่อนใครก็ ทักทายกันเข้ามาได้ค่ะ คันนี้สีเขียว โน่นเลยเอาผ่าสีแดง ค่ะ นะคะไม่ว่าท่านอยากได้แบบไหนนะคะดอกได้ตัวเริ่มต้น289นะคะเราก็มีรถพร้อมรับได้เลยนะคะทั้งAlphardทั้ง Vellfire ไม่ว่าจะรุ่นไหนมาที่เราค่ะเรามีรถให้ท่านเลือกพร้อมที่จะช่วยเป็นตัวช่วยในการที่จะทำให้ท่านตัดสินใจได้ว่า ท่านจะใช้รุ่นไหนดีที่เหมาะกับตัวท่านเองนะคะสำหรับเบนซ์นะคะ G400 คันนี้สีขาวขายแล้วเหลืออีก1คันนั่นคือสีดำนะคะสนใจยังไงทักทายมาได้นะคะและคันนี้เป็น Vellfire ค่ะ นี่เลยค่ะแล้วก็คันนี้นะคะจะเป็นตัว New Harrier นะคะมีทั้งสีขาวและก็สีดำนะคะพร้อมรับรถได้ทันทีเป็นตัวท็อปนะคะที่มีหลังคาแก้วค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยววันนี้เราลากันเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเอกขออนุญาตไป take care ลูกค้าก่อนนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะขอบคุณมากเดี๋ยวไปดูซิดูโควิดเดี๋ยวท้ายมันสวยๆไหนจะเปลี่ยนใจเหรอคะคุณคอง
ดูครับดูครับ
คะเอาคันนี้แทนไหม นะเบลโบสีเหลืองใช่แล้วรถคันนี้วิ่งน้อยมาก458หล่อมากมาย
458นี่คือ4,000 4,000 เลขไปเท่าไหร่
คันนี้รู้สึกจะวิ่งไปแค่ เท่าไหร่นะจำไม่ได้ต้องดูไมค์ นิดนึงนี่หล่อๆใช่คันนี้เหมือนป้ายแดงเลยค่ะ มันเป็นรถรุ่นสะสมด้วยค่ะคันนี้มันหายากแล้วก็ออปชั่นอย่างนี้สภาพแบบนี้ แทบหาไม่ได้ 17,390,000 บาทนะคะวิ่งน่าจะอยู่ประมาณสัก ลองแตะเบาๆ แตะเบาๆไม่ต้องสตาร์ท ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพาลูกค้าชมรถก่อนนะคะเพื่อนๆ ค่ะขอมาบ๊ายบายกันหน่อยค่ะครอบครัวของเราค่ะครอบครัว AEY บ๊ายบายเพื่อนๆกันบ๊ายบายนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ